<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้องสบายดียามค่ำเนาะ เข้าครัวพี่น้องเฮ็ดกิน อีแม่ก็ป้อนอลิสมื้อนี้ป้อนค่ำนางนอนตื่นค่ำพี่น้อง โอ้ย จี่หัวหอมมาสิเฮ็ดแจ่ว มาสิเฮ็ดแจ่วหอมบัว ปิ้งอันนี้ปิ้งแอบปลาพี่น้อง เนาะ ได้ใส่เบิ่ง ตะกี้ว่าสิถ่ายตอนเฮ็ดแต่ว่า หาขากล้องบ่เห็นพี่น้อง ได้ปลาปากมาแต่ดนๆแล้วเนาะปลาปากหรือปลามักบาน ก็เลยเอามาปิ้งแอบใส่กันกับใบตองมันจั่งหอมเนาะ นี่จ้า ปิ้งปลา อันนี้จี่หอม ตำหัวฉิงไค กระเทียมพริก ซอสหอยรสดีพี่น้องเกลือ เอือบเข้ากันแล้วก็ เอามาปิ้งเนาะ เพอคันเฮ็ดแบบนี้มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วกินเบิดพี่น้องแต่เก่าคันเราปิ้งเป็นโตแล้วกินบ่ค่อยเบิด แจ่วอัน หอมบัว คันเราใส่อัน แบบบ่ปิ้งน่ะมันคิว เอามาหมกไฟก่อน ค้างไฟ กำลังได้กลิ่นหอมออกมาแล้วจ้า ว้าว
อิหยังน้อนี่
หอมหอม
หมกอิหยังน้อใส่ใบตอง
ฝนตกโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งติล่ะ ปิ้งปลา ข้อยเฮ็ดแอบปลาพี่น้อง <laughs> แบบมันดำ สุกอยู่บ่
อ๋อสุก
ว้าว ตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมเครื่อง
ปลาของเด้อพี่น้อง ปลาโธ่ ตากินอีหลี
ฝีมือข้อยเองหอมหอม
เฮ็ดแบบนี้อันมันบ่ไหม้เนาะ
แม่นนี่ <laughs> ค่อยห้อยใส่มัน
จะแซ่บจะแซ่บ
เป็นจั่งใดเลย หื
เอาขึ้นหมดใบตองหมดอะเบย
กินข้าวใบตองเลยนะบ่
มันจังหอม
พอเขาใส่ซองสั้นนี่
เอาสั้นนอกออกเนาะ เออ นั่นละ
กับข้าว
นี่โอ้ย หอม คล้ายๆกับ ปิ้งปลาสมุนไพรเนาะ
แม่นปิ้งปลาสมุนไพรนั่นแหละแต่ว่า
นี่โอ้ จะแซ่บเลยบาดนี้
เด้ออันนี้แจ่วหอมพี่น้องแจ่วหอมบัว
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ สลอยไปเฮ็ดปิ้งปลา ไป
เจ้าของอันนี้ก็อุ่นเนาะ เจ้าของเอาหุ่นหน้า
มามา
มาเด้อแม่
สิกินโลดยังมามา
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อครับ
ยามเอิ้นเพิ่นน่ะยาม
งานหัววัดใหม่ตก
กินข้าวเด้อลูก
มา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 
บ่กินข้าวเจ้าบ่
กินของเขานี่ก็ได้
เมื่อวานลดแล้วบ่
สวัสดีท่านผู้ชม หนึ่งหรือมกเนี่ย หรือทอด
ปิ้งปิ้งปิ้งอบสมุนไพร
บ่เห็นห่อใส่ใบตอง
แบบ
มาเด้ออะไรกินข้าวเด้อ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องจ๋า เบื่อฝน
จับไปน้องมัน
อันนี้ฝนทั้งอายุบางคำนี่เรียกว่ายุดบาง
บ่จับสุกมันอยู่ที่จับข้างมัน
5 โมงเนี่ยตกอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวกลับไปสิไปยามตรงอีกรอบด้วยนี่
เออคุณ
เมื่อนี้ยามหลายรอบแล้วเบาไอ้ไปวางคำนี่ก็ได้หลายเติบเนาะมิแต่ปลาเข็งเด้ เดี๋ยวปลาดุกปลาคอบ่เห็น เนาะ
มันลงกับพื้นอีก
ปลาขอเห็นตัวเดียว
ก็ยามบางเที่ยงก็มิแต่ปลาเข็ง
มันจะลงกับพื้นสิ
คืนมันสลายมีแต่ปลาดุก
จักและหลังๆมานี่มันบ่อนั้นตะกี้นะปลาดุก
ปลาดุกก็อยากเบิดแล้ว
มันขึ้นเด้ มันอันนั้นมันบ่ลง
ยาพี่
มาเลยพอเมื่อบ่ได้ได้ฝนตก
คนเศร้า
เขามาหาหลานพี่น้องบ่ได้มา2 มื้อ
มันมาสด ยืดแล้วปลาแบบ
เขามากับน้องเหมย
ย่างได้สามโยบลบ
เป็นอะไรซิมอะ
ปลานี่มันก้างลาย
ปิ้งยังใหม่บ่เห็น
ปลาปะ
ลาบมันมีก้างก็ซับ
นี่
เดี๋ยวมันก็ลาบแซ่บเดี๋ยวปลา
ลาบบ่เป็นมันยังอื่นจะเป็นเบิดลาบปลาบ่เป็นพี่น้อง
ซับซับลงไปตำใส่โคก ใส่น้ำปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น รวมไปเรื่อย
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน ได้ลาบปลาเสีย
ลาบแซ่บแซ่บ
ปลาอะไรมันก้างลาย กับทอดไข่แหน่ ก้างฟอยมันน่ะ
ปลาปากบอก
อืม
เมื่อจะกินกับหยัง
ป้าป่ากับไปอีซบเลย
เมื่อบอกจ้อยเด้อเมยมือ
ยอมใส่ได้เหรอ
เอ้ยเสร็จบอกเขาหรอ
ครับ
มามา โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
กลางมันลาย
ตึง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 
นี่ไงใช่
บ่ฮู้
อยากไปเยื่องเขียดให้อาริสเนี่ย ลุกมาให้30 โมงเนี่ยลุกมาให้
บ่คันฝนตกแบบนี้มันก็บ่ได้แห่เลย
อืม
ฝนมันตกนะเนาะ
นั่น
เขาไปเมืองไก่คือ
คันฝนบ่ตกแล้วมันแห่ ว่าแต่เยื่องใส่เต้นดงรถ
โอ้ยมันมีดอก
กันเยื่องแข่งพ้นนะบ่แฮะ
ถ้าคนแห้งมันจะร้องจนบ่แห้ง ลูกไห่ห้าแม่
แต่มื้อนะมื้อหาไปก็ยังได้ประมาณโลเนาะ
ระแวง
ขนาดว่ามันแฮมันอัน มันฝนตกเกียดมันออกบ่หลาย
อยู่หน้าเขากินข้าวกับปิ้งเขียด กับต้มเป็ด เมื่อคืนนี่เป็ดตาย
เอาเป็นยัง
ชวนมายังเสียเป็ดตายก็โลกเลย
เอา
ตอนไปบ้านเนี่ยตาย มันไปกินปลาเค็งเลยปลาเค็งตัวบักใหญ่นึงแหละ
อืม
ค่าคอ
พอคั่วแล้วคาคอจะโรยเนี่ย แบบว่าปลาเค็งมันกล้างเนี่ยแบบเพิ่นสวดเข้าไปมันบ้านในตายเนี่ยมันก็
มันปะ อืม
ดิ้นเนาะก้างมันเลยปักคอเพิ่นเลย หายใจบ่แล้วตาย มิ
ฝนแห้งแล้วมันขึ้นตามมัน เดินจ้ะ
บอป่ามันออกจาก อำมาลาไปค้างแต่ทางปูแล้วมันเต้นออก
อืม
เราเห็นอยู่
กับ
ตายซะเนาะ
นะเกาะหมูเสานะตัว
โคโลอยู่นะฮะ
ปล่อยลงมาไปเข็งอยู่นะเกาะหมู หนักบูด
มันบื้นออกแต่ในไหในหยังบ่
เออเมื่อวานฝนตกก็ย่างเขาสวน
ขึ้น
ไม่ให้น้าผักบงน้ำหืนแซวแซวเต็มคุ้มอยู่
มันบื้นนี้ตายว่าซั่นปาน
มีน้ำอยู่นะ
น้ำมันมีแต่มันอยากแห้งแล้ว
เจ้าใส่น้ำ
ตาบื้นนี้ตายเบิดแล้วนะเขาเป่งน้ำออกเบิด
เดี๋ยวมื้ออื่นจะให้ผู้ใหญ่สร้างแล้วเป่ง เจ้านาเราเขาเขียวนะ เป่งลงเบิดนะเพราะเขาเรามันก็กำลังอยากเหลืองนั่นเอง
เอามันบ่ได้เป่งเลย
เขาบ่ได้เป่งนะหน้าลุงเลินยังบ่ได้เป่ง
เขาจนมันเหลืองพอแห้ง
ไอ้พวกฝนตกแล้วเป่งไล่ป่าลงฝนตกแบบมันก็ลง คันยามมันฝนบ่ตกมันแห้งนะเขาเป่งแล้วมันก็ ตายแถวป่าเขา
น้ำสิบ่แห้งพร้อมแล้วบ่ในนา
พวกฝนตกแบบมันเป่งลงแบบมันลง
ระดับ3-4 ขีดมันยังสิเห็นครับ4 ขีด
เป่งก็ไม่แห้งขนาดนายจะรีแล้วเป่งแต่เขาระบาดเหลือง คือมือฝนตกมาแล้ว
มาได้ไหม กินอิ่มก่อน
มันในปากมันจะกินนะมันยังไม่ใส่
โพดโพฝนตก
หย่ำไปนำเสียวปลาคอไปนำ
มันยกขวดแล้วไอ้แล้ว
ใครอยู่ห่างน้อย
ไปต้องหั่นน้อยๆหั่นน้อยๆ
เสือมี
แสบเบิดมือ
เป็น
ดีแต่ของยาลีเพิ่นฮื้อคันบ่ฮื้อก็เน่า
ไม่ได้นะแซงก็ออกนอก
เพิ่นฮื้อไปตากตารางเทียงเพิ่น
ใครอยู่ข้างล่างโบราณให้
มื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปซื้อพรข้าวขึ้นจากน้ำ
นี่เดี๋ยว
มาเรียน
คนสมือนี่อันตราย
เอาเห็ดตีนอนลง
เมฆกึบมาแล้วเรียบร้อยแล้วบ่มีแบบ
ลบแล้ว
ส่งข่าวพอ
บ่เข้ากันบ่เข้ากับข้าวเหนียว
ปลาแนมก่อนไปใส่นะ
แซ่บบ่ พี่น้อง แจ่วหอม
เอา
อืม
มา
อืม
ยังใหม่ไร
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มันมีกลางลายบอกกินยาก
ลายแม่ระวัง
บอกคือเวลา เนี่ยเอาทางมาเฮ็ดหยังกินป่ะ
ละ
บ่กินกันระวังนะ
เก่ากับ ละ
ยำไปแยก
เขาก็แล่แต่เนื้อมันก้างง่ายกับบ่เอา
อืม
แล้วก็มาซับซับซับแล้วมาตำ
อะไรอ่ะ
ละลายบ่
ตัวเดียวนะกินกับบ่เบิด
เยอะเอายังอ่ะ
ลาบแซ่บเจียว
เรียกว่า
มันแห้ง
เฮ้ย
มันหายยังโตวะ
เฮ้ย
โต
เฮ้ย
มันหายไปเลย
โดนหลอกแล้ว ไปเย็นเด้
เดี๋ยวแต่กลาง
กินทั้งนี้มันน่ะบอกว่าตั้งทางมันก็ นี่ทั้งส่วนอันนี้ กินยากปลาเนี่ย
แม่ว่าลูกคอผมนี่
มีตลาดกับทอด
ทอดปลา ทอดปลาปลาตะเพียน กลางลาย
ลาวเอิ้นปลาปากไทยเอิ้นปลาตะเพียน
เอาแม่นบ่
อืม
เอา
มันอันเดียวกัน ลาวน่ะเอิ้นปลาปาก ไทยน่ะเอิ้นปลาตะเพียน
หนักหนักบ้านเราบ่มีปลาปาก
ตัวปลาตะเพียนเขาก็เอิ้นเนาะชื่อมันเนาะแม่นบ่
มีปลาตะเพียน
บางคนเขาก็เอิ้น เออบอกบ้านเฮานะ บางคนเขาก็เอิ้น
ส่วนหลายก็บ้านเฮามีแต่อันปลาปาก
โยนขึ้นโยนขึ้น เอาปล่อยแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาปล่อยปล่อยโยนขึ้น โยนแล้ว อ่ะโยนก่อน เดี๋ยวมันโยน
ตอนอยู่โฮงหมอน่ะ ไปติดเบิ่ง 49 มา 53 แล้ว
54
54 โยนแล้ว อ่ะโยนแล้ว โยน
โอ้ย
เฮาบ่ได้ บ่ คันเฮาบ่ค่อยได้กินข้าว สองมื้อสามมื้อมันก็ลงแล้ว คือเฮากลับมากินสองสามมื้อมันก็ขึ้น
มันก็ขึ้นมื้อละโลสองโลเนาะ
คือช่วงโฮงหมอสิบ่ค่อยได้กิน
บ่ได้กินบ่ได้นอน สองสามมื้อแล้ว แม่นบ่
เจ้ากินข้าวคือบ่แม่นขึ้นเป็นโลสองโลเลย
คันไปตั้งใจกินอีหลีแฮง มันขึ้นเลย
ได้
บ่ แบบมันสิขึ้นมันได้ยาก
เขาอิ่มขึ้นโลสองโลเนาะ ปลามันถึงร้านมันแซ่บ
ฝนตก มันนี่คือสิตกทั้งคืน
เจาะโทรศัพท์ก็คืออยากเหลืองเนาะ
คันลิ้นป๊อกๆ
คนลิ้นนอนม่วน คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ่มีเข้ามาหลิ้นเนาะ กินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
พุ้น
มีเล่นกับไอ้เนย